うん。任務が終わりましたら、一緒にお部屋で映画を見ませんか？
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะ iNot Game Guide ใน Snowbreak Containment Zone นะครับ กับคลิปอัปเดตนะ ต้องขออภัยเลยนะฮะ ว่าออกมาช้า เกมอัปเดตไป สาม วันแล้วนะครับ ขออภัยจริงๆนะฮะ ช่วงนี้งานเข้าครับ ชีวิตมันสู้กลับนะฮะท่านผู้ชม <laughs> งานเข้าหนักมากนะฮะ ชีวิตสู้กลับอย่างแรงนะฮะ อ่ะ ก็มาอีเวนต์นี้นะฮะ กับ Operation Midnight นะครับ และนี่คือ Valkyrie คนใหม่ของเรานะครับ น้องวิทยานะ ผมไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าออกเสียงตามภาษาอังกฤษจริงๆมันต้องเป็นวิทยานะฮะ ไม่รู้ว่าน้องเป็น Russian ไหม แต่ว่าแน่ๆเลยคือมีครบทุกอย่างครับ ไฝใต้ตา แว่น ชุด <laughs> นะ ทุกอย่างจริงๆนะฮะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามารอบนี้นี่คือแหวกแนวมากตรงที่เป็น Valkyrie สายเวทนี่ คือ พอลองเล่นแล้วแบบว่า เฮ้ย จะมีปืนไว้ทำไมเนี่ย <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวกลับมารู้จักกับน้องวิชานะฮะอ่ะก็ Operation Midnight นะครับ มาในแนวแบบว่าละครเวทีนะ แต่ว่าก็เนื้อเรื่องดูคร่าวๆผ่านๆไปนิดๆหน่อยๆนะฮะ แกแอบดูน่าสนุกอยู่นะฮะ อ่า อีเวนต์นี้เนี่ยมาแค่ สามสิบห้า วันโดยประมาณนะ สามสิบสี่ สามสิบห้า วันโดยประมาณ ก็จะเป็นอีเวนต์ที่แบบว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อาจจะเป็นการคั่นก่อนเข้าสู่อีเวนต์ใหญ่ข้างหน้านะ ก็จะมีโหมดการเล่นนะครับ อยู่ตรงนี้แค่ สี่ โหมดเองนะฮะ ก็จะมีตอนนี้ที่ที่เปิดมาแล้วก็จะเป็น Rising of Fog นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการแบบตีบอสนะครับ เป็นโหมดตีบอส เดี๋ยวไปตีบอส มีโซโล่นะครับนะ solo finale อันนี้คือน่าจะเล่นคนเดียวนะ ส่วน Danger เหมือนรอบนี้ไม่ไม่มีให้ลงลงตีกับเพื่อนนะครับ ลงตีกับเพื่อนผมว่าน่าจะเป็น Defense Line Zero นะครับ แล้วก็เกมผู้กล้านะเดี๋ยวต้องคอยดูกันนะฮะว่าเปิดมาเป็นอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของอร้านค้านะฮะก็จะเหมือนเดิมนะ แต่ก็จะมีอุปกรณ์นะครับ ที่ไว้เป็นที่ประดับที่ระลึกนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์แต่งปืน ไม่ใช่ปืนนะครับ อุปกรณ์ติดตั้งปืนนะฮะ มีมีคูปองส้มนะครับสำหรับระบบหอพักนะ แล้วก็ตั๋วนะ โลจิสติกนะครับของวิจานะคือสามคนนี้นะครับ ไม่ใช่สามคนหลังนะ เนื่องจากพอดีมีตู้ rerun ของเฉินซิงเข้ามานะฮะ ก็เลยเป็นเซตโลจิสติกของเฉินซิงด้วยนะครับ ปืนของวิจาเองก็จะเป็นตัวนี้นะเพียวเวนเดอร์ เพียวเวอร์เดอร์นะครับขออภัยนะ นี่นะครับ เป็นชื่อทีม ชยานะครับ แอบงงกับชื่อเขาเหมือนกันนะ มาฮะ ไปรู้จักกับน้องกันดีกว่านะครับวิจา สำหรับ skill ของน้องนะครับ จะเรียกว่าเข้าใจยากไหมก็ ผมเรียกว่ามีรายละเอียดเยอะละกันนะฮะ นะแต่ว่า ก็เอาคร่าวๆกันนะฮะในคลิปอัปเดตตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปดูกันแบบว่าของจริงไปเลยนะฮะนะเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวละเอียดเดี๋ยว จัดรีวิวมาให้อีกทีหนึ่งนะครับ เอาว่าเพื่อนๆเอาไปเล่นได้ก่อน นะ
安全第一
พาท่านผู้ชมมาที่ด่านประเมินยุทธีนะครับ
ですからね。
ผมรู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่ให้เห็นประสิทธิภาพของน้องได้ไม่สุดนะ ดูการโจมตี skill เวทของน้องปกติกันนะครับ คือระยะไกลมากนะครับ แล้วไม่ต้องเล็งนะครับว่ามัน direct to นะครับ
次は
target
本気です。
ขอแค่อยู่แบบอยู่ในวงนะแบบไม่ได้หันหน้าหนีไปไกลขนาดนี้อันนี้ก็ไม่ใช่นะฮะ แต่ว่าอยู่ในแบบอยู่ในขอบเขตที่มองเห็นนะครับ เวทมันไปของมันเองเลยนะ ไกลมากนะดูดิฮะ อันนี้ยิงให้ดูก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราชาร์จ stack กลับ
素早く片付けます。
การชาร์จ stack กลับมานะฮะก็คือใช้ปืนนะทำการโจมตีปกติ แต่ถ้าเกิดเป็นจังหวะสภาวะที่ ยืนว่างๆครับไม่มีไม่มีมอนนะครับ ตัว S Energy จะ recover เร็วครับ เวทของน้องมีอยู่สี่ stage นะครับนะอันนี้ stage ที่หนึ่งนะครับ ดูรูปดอกบัวได้ สอง
次は。
สาม นะครับ stage ที่สี่จะเป็น damage เอ โอ อี นะครับ อย่างนี้แล้วก็ดีดให้ ดีดให้มอนนะครับ
団らんとともに
ลอยขึ้นได้ด้วยนะครับ
はち切れなさい。
นี่นะฮะ นี่นะครับอ่าถ้าเกิด ไม่โจมตีภายในเวลาที่กำหนดนะครับอ่า มันจะเริ่มกลับไป นับ phase หนึ่งใหม่นะครับ และถ้าเกิดพลัง S Energy หมดนะครับ phase มันจะไม่ขยับ
これからが本番です。
แต่ยิงยิงได้นะ เพราะว่า skill phase แรกนะครับ ใช้ Energy ศูนย์ phase สอง
次は。
phase สามมันจะใช้ทีละห้าสิบ แล้ว phase สี่ใช้สิบห้านะครับ อ่า อันนี้ ทีนี้ถ้าเกิดเรานะครับ ใช้ skill support ของเพื่อน
近づくな。
มือ phase จะเพิ่มขึ้นให้เลยอัตโนมัติหนึ่ง phase ครับ อ่านะถ้าเรายิงถึง phase สามเดี๋ยวขอเก็บ Energy ใหม่ ปืนเบาฮะ แต่เวทอย่างแรงมากของน้อง โบ๊ะเข้าไปในสองพันแปด อ่า phase สอง phase สามนะครับ
次は。
แล้วใช้ skill support ของเพื่อนในทีมนะครับ จะเห็นไหมครับ เป็น phase สี่เลย Damage รุนแรงนะฮะ เป็น เอ โอ อี ด้วย ระยะอย่างไกลนะ ยิ่งกว่า sniper rifle ไหม
素早く。
ดูดิ สุดฉากนะฮะ นั่นน่ะ ถึงแบบเรียกด่านนี้มาให้ท่านผู้ชมดูนะ อ่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ในส่วนของ skill normal skill นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัด skill support กันหน่อยนะครับอ่า
私の番なの？
skill support ของน้องก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ ง่ายๆ อุ๊ย <laughs> ลืมเก็บ energy โอ้ย ตก <laughs> เอาไปครับท่านผู้ชม energy น้องหมด เดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยก่อน
完璧なタイミング。弾丸とともに
<laughs> energy หมด โอเค ไป
はち切れなさい。
<laughs> นะฮะ อ่า เราก็กด
離れて。
โบ๊ะเข้าไปครับ จะเป็นการระเบิดพลังเวทนะครับ แล้วก็อัดมอนลอยได้ แต่ถ้าเกิดเป็นมอนที่แบบว่าระดับสูงหน่อยตัวใหญ่หน่อยนะครับ มันจะไม่ลอยแต่มันจะมีการชะงักนิดนึงนะ
ここは私にすぐ終わらせます。
นะฮะ อ่ะทีนี้ skill ulti มาพอดีเลยนะครับ skill ulti นะครับ
この程度平気です。
เป็นการทำ damage หมู่นะ ทั้งฉากเลยเราขอเคลียร์ตรงนี้ให้
ちょ、
ให้มอนหมด
タイムです。
เอาใส่ให้ดูก่อนดีกว่านะ อ่ะ จะเป็นอย่างนี้ครับ
今までに見たことがないものをお見せしましょう。
อันนี้ให้ดูก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะว่ามัดนี่จับมัดยก ชอบไหมมัด <laughs> จับมัดยกฮะ แล้วก็ระเบิด เอ โอ อี ไปนะเดี๋ยวเราไป
やっと
ดู
私たちの時 間ですね。
skill ulti กันอีกช็อตหนึ่งสำหรับในส่วนของ skill ulti นะครับ อ่า เมื่อกี้เราดูกันไปแล้วนะฮะ ว่าจะเป็นการจับมอนเนี่ยครับ มัดกลางอากาศแล้วก็ระเบิดพลังนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ของมันเนี่ยทั้งฉากนะครับ แต่นี่มันจะมีนิดนึงนะครับ เห็นเลข สี่สิบเจ็ด ที่อยู่เหนือหลอด S Energy สีฟ้าไหมฮะ ถ้าเราปล่อยพลัง normal skill ก็คือปล่อยพลังเวทของน้องเนี่ย
次は
เลขมันจะเพิ่มเห็นไหมครับ
本気です。
ทุกครั้งที่ hit target ด้วยพลังเลขมันจะเพิ่มนะ ตรงนี้เขาเรียก inspiration stack นะครับ คือ stack แห่งแรงบันดาลใจของน้องเขานะ
弾丸とともにはち切れなさい。
เออ อันนี้ก็ไม่รู้กันนะฮะ แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดเกินนะครับ
素早く片付けます。
เกินกว่า ยี่สิบ แล้วเราใช้ skill ulti ออกไป
今までに見たことがないものをお見せしましょう。
มันแล้วดึงอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ตัวพลังเวทจะขึ้น phase สี่ทันที แต่ถ้าเกิดไม่ถึง ยี่สิบ แล้วไปใช้ ulti นะครับ มันจะไม่ได้เข้า phase สี่ มันจะเริ่มนับ phase หนึ่งปกติ ถามว่าไอ้เจ้า stack ตัวแรงบันดาลใจเนี่ย ไอ้ตัวเลขเนี้ยมีผลแค่ทำให้มันเข้า
次は
phase สี่อย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ เพราะจริงๆแล้วความแรงของ ulti นะครับ มันจะมีการบวก stack ตัว stack แรงบันดาลใจเนี่ยเพิ่มเข้าไปด้วย
次次のシーンの準備でもしますか。
นะ ก็คือเก็บได้สูงสุดที่หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ที่ผมยังไม่แน่ใจคือไม่รู้ตาฝาดหรือเปล่าตอนลองเก็บจนถึงร้อยอ่ะ
次は。
แล้วกดปล่อย skill อ่ะ เหมือนแอนิเมชันจะต่างออกไปนะ จากปกตินะ เออ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าตาฝาดหรือเปล่า เพิ่งลองครั้งเดียวเองนะ อันนี้ก็ปล่อยเล่นไปเรื่อยเลยนะท่านผู้ชม เป็นตัวที่เล่นสนุกนะครับ ตัวหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวเราเราชาร์จ energy ให้มันเต็มอ่ะ แล้วแบบ กด skill รัวๆได้อ่ะ สแปมแบบเนี่ย
次は本気です。
อัดตูมตูมเคลียร์มอนหมู่แบบปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง แบบมาใกล้มาไกลเคลียร์ได้หมดฮะ แล้วแบบบางทีกดมั่วๆก็ได้แบบไม่ต้องเล็งอ่ะ <laughs> Energy หมดยังใช้ได้เลยอ่ะ เออ มาลงรายละเอียดกันสักนิดนึงนะครับนะ ก็เอาผมสรุปแบบคร่าวๆนะ ก็คือ skill แรกเนี่ยมันจะมีการโจมตีทั้งหมด สี่ phase อย่างที่เราเห็นในรูปดอกบัวนะครับ อ่า แล้วก็ เงื่อนไขต่างๆนะครับของ phase นะครับ ก็จะอย่างที่เห็นก็คือยิง เวทลงไปถ้าไม่ยิงภายในเวลาที่ กำหนดไว้นะ มันก็จะ reset กลับไปที่ phase หนึ่งนะครับ นะซึ่งประมาณ สอง วินาทีนะ เพราะนั้นคือเรา spam skill ใส่ไปเลย ปับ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 นะฮะ นะ S Energy หมดก็เก็บ <laughs> S Energy หมดก็เก็บครับผม <laughs> นะ ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็คือว่า ยิงด้วยด้วย อาวุธปกตินั่นแหละครับนะฮะ ในส่วนของเทอราปิกซ้ายขวานะครับของ normal skill นะฮะ ก็คืออันแรกเนี่ยก็คือว่าถ้าอัพไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่ใน phase ที่สองหรือ อมากกว่า phase สองขึ้นไปเนี่ยมันจะเกิด ability anti interrupt นะฮะนั่นหมายถึงว่าเราจะไม่ถูกขัด ไม่ถูกขัดในขณะปล่อย skill นะฮะอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะฮะถึงแม้ว่าจะจะปล่อย skill อยู่นะศัตรูโจมตีเราก็ยังปล่อย skill อยู่ดีนะครับ ที่ต้องมี อ๋อแล้วก็นี่เขาบอกว่าถ้าเกิดขึ้น phase ที่สี่แล้วเนี่ย Final Damage ที่เราได้รับนะจะลดลงครึ่งหนึ่งด้วยนะที่ต้องมีเจ้า skill ตัวนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะ ตอนที่เราปล่อย skill นะครับตัวเราจะมีแอนิเมชันนะครับ แล้วมันค้างอยู่อย่างนั้นนะฮะนะ อ่ามันแบบว่า มันโดน damage เอาได้ง่ายๆคือมันเป็นเป้านิ่งนะครับเวลาเราปล่อย skill เราจะขยับไม่ได้นะมันมีแอนิเมชันอยู่นะเพราะนั้นไอ้เจ้า skill ตัวนี้แหละคือจะมาลดทอนจุดอ่อนนะครับของน้องวิจ้าเขานั่นเองนะ อาเทียบง่ายๆจะคล้ายๆกับแคทย่าโอ้ยย่าสองย่าเลยนะแคทย่าที่แบบว่าเป็นเป้านิ่งในขณะที่แบบว่า กด skill ตั้งป้อมยิงนะครับส่วนของน้องเนี่ยทุกครั้งที่ปล่อย skill นะครับมันก็จะเป็นแบบว่าอยู่นิ่งๆจริงๆแล้ว skill phase สี่ที่ทำให้มอนลอยเนี่ยครับมันก็ เรียกว่าช่วยแก้เรื่องจุดอ่อนของน้องอยู่พอสมควร แต่ว่ามันก็จะมีว่าถ้ามอนจากแบบทิศทางอื่นมันเข้ามาอะไรเงี้ย มันก็เข้ามาโจมตีเราได้เนาะเราก็เป็นเป้านิ่งไปนะฮะ ส่วนฝั่งขวานะครับอ่าเขาบอกว่าเนี่ย ถ้าวิชาเนี่ยถูกเรียกออกมานะ แล้วก็มีการใช้ support skill นะครับนะที่ผมทำให้ดูอะนะครับของเพื่อนนะครับ เจ้าตัว skill normal skill ตัวนี้จะขยับ phase เลยหนึ่ง phase นะอ่ะอันนี้ก็คืออย่าลืมไปอัพฝั่งขวานะครับนะ นะ skill support นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ใช้อ่า energy ยี่สิบ นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ cooldown สิบห้า วินาทีนะ อย่างที่บอกมันใช้ S energy นะครับเพราะนั้นคือถ้าไม่มี S energy นะ มันปล่อยไม่ออกนะครับ คราวนี้ฮะก็คือพลังก็คือจะน็อกนะครับนะฮะจะน็อก target นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยลอยขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็ทำ damage ไฟฟ้านะฮะ นะ แล้วก็อันนี้เอาคร่าวๆก่อนนะฮะนะเสร็จแล้วก็นี่เขามีบอกว่า มีการเพิ่มนะครับค่า Attack ให้กับสมาชิกในทีมด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับยังอัพไม่เสร็จผมอัพแค่ฝั่งขวานะฝั่งซ้ายคือ เอ่อเมื่อ มีการ stun hit นะครับ นะเป้าหมายเนี่ยจะติด ติดอัมพาตสองวิเพิ่มเติมนะครับ นะอันนี้เดี๋ยวผมจะไปทดลองต่ออีกทีนะยังไม่ค่อยชัดเจนนะฮะ นะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในคลิปรีวิวแล้วกันนะ Increase เอ โอ อี Stun คนเดียว Attack นะครับ ก็คือเพิ่มนะครับขนาดของพื้นที่ เอ โอ อี นะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะ อันนี้ Support นะครับ ในส่วนของ ulti นะครับ cooldown สิบห้า วิใช้ระเบิดพลังงานแค่ สิบ <laughs> เหมือนโกง เหมือนโกงอ่ะ เออ ก็คืออันเนี้ยจริงๆแล้วไอ้ตัว skill passive อะผมคิดว่ามันควรจะต้องไปแปะอยู่ฝั่ง normal skill แหละ แต่ว่าไอ้ normal skill มันยาวยาวมากนะ ก็เลยเอามาแปะฝากไว้กับตัว ulti เพราะว่า skill ulti จริงๆมีแค่นี้เอง <laughs> มีอยู่แค่เนี้ยสี่บรรทัดนะก็บอกว่าวิทยาจะ consume stack of personal flare เอาผมไปเรียกผิดนะ ไปเรียกไอ้ inspiration stack นะโทษอภัยนะ อ่าไอตัวเนี้ยที่ผมบอกว่าเป็นตัวเลขที่มันอยู่บนหลอดสีฟ้า S energy อ่ะคือทุกครั้งที่เรายิง skill เวทเข้าไปนะครับ มันก็จะเก็บไอ้เจ้า stack ตัวนี้แหละ เสร็จแล้วก็ อ่าพอเรากด ulti นะครับ มันก็จะเอาตัวตัว stack ตัวนี้ออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ระเบิด damage เอ โอ อี นะครับ นะ ทั้งฉาก แต่บนหน้า ไม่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 ใช่แบบทั้งฉากแบบ all around นะ เฉพาะแบบว่าที่อยู่บนหน้าจอเรา ไม่ได้แบบโอ้โหทีเดียวเคลียร์ทั้งพื้นที่ไม่ใช่นะ นะ ก็เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดมันมี ยี่สิบ หรือมากกว่านั้นเนี่ย มันจะทำให้หลังจากปล่อย ulti skill แล้วเนี่ยไอ้ skill หนึ่งนะครับ skill เวทเนี่ยจะเข้าสู่ phase สี่เลยนะครับ แล้วตรงข้างล่างเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอ่า skill ตัวนี้นะฮะ สี่ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีของวิทยานะ บวกอีก หนึ่งร้อยสามสิบแปด หน่วยนะครับ แล้วก็บวกด้วย number of personal flare stack ก็คือไอ้เจ้าตัวตัวตัวเลขที่มันเก็บ stack นั่นแหละ นะครับ คูณอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของค่าพลังโจมตีนะ นั่นหมายถึงว่ายิ่งเก็บเยอะมันก็ยิ่งแรงนะครับ แล้วเก็บถึงร้อยเนี่ยก็คือแรงสุดละของ skill นี้นะฮะ อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับผม คือมันมันไม่เก็บไม่ทันร้อยสักทีอ่ะบางทีมอนทั้งฉากตายก่อน <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้ไม่โอกาสถึงน้อยฮะนอกจากจะคงไปเล่นกับบอสแหละ นะอ่ะมาดู Theotropic ซ้ายขวากันสักนิดนึงก่อนนะฮะก่อนที่เราจะไปกันนะฮะ ก็จะมีว่า ถ้าใส่อุปกรณ์อาวุธประเภทไฟฟ้านะครับ ทุกครั้งที่ นะครับใช้ skill phase สี่นะครับ มันจะมีผลทำให้ cooldown ของของอ ตัว skill ulti เนี่ยลดลง สอง วิ นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาคือ ถ้าใส่อุปกรณ์ประเภทไฟฟ้าเข้าไปนะครับ ทุกครั้งที่ยิงเนี่ย จะจะเพิ่ม S Energy นะครับ แล้วก็มีเก็บสะสม Inspiration Stack นะ ซึ่งไอ้เจ้า Inspiration Stack ตัวนี้ครับ มันเป็นมันเป็น skill Passive ของน้องเขานะฮะ อ่า ไอ้ Inspiration Stack เนี่ยมันจะเพิ่ม S Energy ได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะมาปกติ นะฮะอ่า ก็เรียกง่ายๆว่าใส่อาวุธไฟฟ้านะครับทำให้เก็บ stack เร็วขึ้นนั่นเองเวลายิง นะครับ เมื่อนะครับ passive skill นะครับ เมื่อใส่นะครับอาวุธประเภทไฟฟ้านะครับ จะเพิ่ม skill damage ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ทุกนะครับ ค่า index ความสัมพันธ์นะครับ หนึ่งร้อย นะ จะทำให้อัตราส่วนตัวนี้เพิ่มขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แรง แรงจัดนะ แรงจัด นะครับ ในส่วนของเส้นประสาท Theotropic อ้าวผมดัน <laughs> ผมดันค้างอยู่ อัพค้างอยู่ขออภัยนะท่านผู้ชมนะ อ่า ก็คือเอาว่าที่น่าทำก่อนเลยนะ ที่น่าทำก่อนเลยนะครับ ก็คือ ตัว normal ตัว normal skill เนี่ยซ้ายขวาเนี่ยหน้ากดก่อนเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็ไปที่ตัว ulti นะครับ ซึ่ง ulti เนี่ยจริงๆ ถ้าให้แนะนำนะผมแนะนำฝั่งขวาก่อนเพื่อที่จะได้ไปเก็บ S Energy ให้เร็วๆนะครับ เราก็จะได้กลับมาใช้ skill normal skill ได้นะ ส่วนไอ้ cooldown จริงๆอ่ะสิบห้าวิผมรู้สึกว่ามันสั้นมากอยู่แล้วนะครับนะอันเนี้ยเป็นอันที่สี่ก็ได้นะครับ หรือจะไปเอา support ก่อนนะ คือตัว increase เอ โอ อี เนี่ย ผมรู้สึกว่าอันนี้มันมันก็ทำให้มัน damage มันกว้างดีนะครับนะมีโอกาสติด stun นะอันนี้เป็นอันที่สี่ก็ได้ หรือ ulti ตัวนี้เป็นอันที่สี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ผมว่าอันนี้ก็อันสุดท้ายนะครับ คือบางทีโหด้วยด้วย skill แบบว่าขนาดนี้แล้วก็เลยบางทีไม่ได้กังวลกับการติด stun นะ แน่นอนฮะก็คือตัวของน้องวิจ้าเองเนี่ย ก็อย่างที่บอกจุดอ่อนของน้องคือเวลาเราปล่อย skill ตัวน้องจะหยุดเป็นเป้านิ่งนะครับ เพราะนั้นคือ support ที่จะเข้ามาช่วยกับน้องนะฮะในการถ้าถ้าจะเอาน้องเล่นเป็นตัว main ดี พี เอส นะอ่าก็จะแนะนำเป็นซิรินะครับ ที่เขาจะกางโล่ให้นะครับ ให้กับเพื่อนในทีมนะเออหรือจะเป็นฟรีเซียนะครับที่กางโล่ให้เหมือนกัน แต่ว่าฟรีเซียเนี่ยโล่จะโล่จะกำหนดเป็นเวลาแล้วก็อยู่ค่อนข้างสั้นนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นสิริเนี่ยจะได้ยาวนานกว่านะ เพื่ออะไรฮะเพื่อเพื่อป้องกันน้องเขาเนี่ยแหละนะฮะสำหรับน้องวิทยานะครับ จากการที่ลองเล่นนะ ถ้าเอาไปเล่นกับตี้เพื่อนเนี่ย ก็แอบมันอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเล่นกับตี้เพื่อนเนี่ยจะเป็น support ดี พี เอส ได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะ แบบว่าไปดีดมอนให้ลอยอะ่ะ เรียกว่าดึง stun มอนเลยดีกว่านะครับ ถ้ามอนกิกี้ก็ลอยนะ แต่ถ้ามอนแบบว่ามอนระดับกลางเนี่ยก็จะมีอาการ stun ชะงักนะครับ ทุกครั้งที่ปล่อย skill phase สี่นะ ส่วน skill ulti นะครับ ตอนเอาไปใช้เนี่ย รัดดึง <laughs> รัดดึงระเบิดรัดดึงแตกประมาณนี้ <laughs> เพื่อนก็จะเห็นว่ามอนโดนโดนรัดโดนดึงนะครับ แล้วก็โดนระเบิดตุ้มนะครับ ซึ่งมันช่วยช่วยหยุดอะไรช่วยช่วยหยุดมอนได้ดีนะครับ ดีมากเลยด้วยนะ แล้วก็แบบว่าทำให้ทีมแบบว่า มีจังหวะและโอกาสที่แบบว่า
昨日は分析員の腹筋を触れました。
ทำแต้มทำคะแนนทำ damage แล้วกันเอาประมาณนั้นนะฮะ แล้วมอนแบบโดนดีด
じゃあ
ลอยด้วยนะ
今日は。
ส่วนพวกระดับบอสหรือมอนตัวใหญ่อะก็จะมีอาการหยุดชะงักนะครับ อันเนี้ยคือเป็นอะไรที่แบบโห
関さん。
ถือว่า แอบแอบโกงอยู่หน่อยๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่า spam skill เวทนะ เล่นค่อนข้างมันมือพอสมควรไม่ต้องเล็งด้วย <laughs> โอ้โห เล่นง่ายจัด แบบเป็นตัวที่แบบเพื่อนท่านผู้ชมอาจจะว่าถ้าเพิ่งเริ่มเล่นแล้วก็โอ้โหแบบอีเวนต์นี้เลย แล้วก็แบบ มารับน้องวิทยาเลย ผมว่ามันเล่นง่ายนะ ไม่ต้องเล็งอ่ะ กด skill E E E อย่างเดียว นะครับ Energy หมดก็ ก็ยิงนะฮะ เอาปืนมายิงเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเคลียร์มอนหมดพื้นที่เนาะ แล้วแบบว่าเหมือนว่ามันปลอดภัยแล้วในโซนนั้นนะกำลังจะขยับพื้นที่ไปอีกโซนหนึ่งหรืออะไรเงี้ย Energy มันจะพุ่งคืนแบบอย่างรวดเร็วมากเลยของน้องอะ่ะ แป๊บเดียวก็เต็มหลอดแล้วนะฮะ เออใช้มันอยู่นะ เดี๋ยวไปดูส่วนต่อไปที่มีเพิ่มเติมเข้ามาดีกว่านะครับ ในส่วนของฐานนะครับ ก็อย่าลืม นะ เปิดห้องให้น้องด้วยนะครับ มาละ เปิดห้องให้น้องด้วยนะฮะ น้องยังไม่มีห้องนะครับอ้าวถ้าดูผัง ถ้าดูผังของหอนะครับ ตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลง interface ไปนะ น่าจะเป็นเพราะว่า player หลายๆคนคอมเมนต์ว่าแบบ เอ้ยทำไมมันต้องแยก Healing Center มาให้มันยุ่งด้วยอะไร ผมก็แอบเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเออมันก็แอบยุ่งเหมือนกันนะ เวลาเราจะหาว่าแบบ น้องที่เราต้องไปคุยด้วยทำอีเวนต์ทำ quest รายวันเนี่ย อยู่ไหนนะบางทีเรามองจากชั้นไม่เจอเนี่ย ต้องไปหา Healing Healing อะไรนะอ้าวผมดันลืมชื่อละ Healing Center เออ มันดูไม่ค่อยถนัดอ่ะเขาก็เลยจับมาเรียงอย่างนี้นะผมว่าดีขึ้นแล้วก็หอพักขยายตัวขึ้นนะครับ ก็คือมีชั้นสี่โผล่มาละ เนื่องจากจริงแล้วคือห้องเต็มแล้วนะครับ ห้องเต็มเธอห้องนะฮะ Valkyrie เราอยู่กันเต็มหมดละนะเพราะนั้นก็คือพอมี Valkyrie คนใหม่เข้ามาก็เลยเปิดพื้นที่ใหม่นะครับเป็นชั้นที่สี่ นะก็อย่างที่บอกนะอย่าลืมมาเปิดห้องให้น้องนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์พิเศษนะครับของวิทยาก็มีเตรียมมาให้เลยนะครับ สามารถใช้ตั๋วส้ม ในราคาส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนได้ในช่วงอีเวนต์นี้นะครับ หกร้อยสี่สิบ ถ้าซื้อหลังอีเวนต์จะราคาเต็มนะฮะอ่า เป็นแบบว่า อ่ามีเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถแบบว่า interactive ระหว่างตัวของน้อง Valkyrie ได้นะฮะ นะ อ่าอันนี้ก็คือส่วนที่มีการเพิ่มเติมนะฮะ นะ นะครับ แล้วก็ มี skin นะครับ เข้ามาใหม่ เนี่ยนะ นี่นะครับ ก็เป็น skin ของน้อง อ่าวิทยานะครับ สวยงามนะ แล้วก็ skin ของเฉินซิงครับ ลุคนี้แบบดูดูเฟี้ยวไปเลยอะนะ แล้วก็เป็น skin ของตัว อาคาเซียร่าง ม่วงนะครับสี่ดาวนะ ลองไปทดลองใช้กันดูนะฮะ นะครับ แล้วก็มาตู้กาชานะครับ ใน patch นี้เนี่ย อย่างที่บอกครับก็จะเป็นตู้วิทยา ปืนของน้องปืนทองนะครับ ถ้าถ้าไหวก็บอกเลยว่าก็ก็ต้องดีอยู่แล้วล่ะ <laughs> แล้วก็เป็นตู้ rerun เฉินซิงนะครับ กับปืนของเธอคัมภีร์ปราบมารนะครับ ก็จะตอนนี้ก็จะมีตู้สองแนวนะครับ ตู้แบบ limited ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งตู้นี้เนี่ย มันจะเปิดเยอะหน่อยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นตัวของ Valkyrie เนี่ยจะเปิดถึงร้อยคือถ้าร้อยเนี่ย แล้วยังไม่ออกอีกเนี่ย นั่นคือการันตีว่าจะได้น้องวิทยาแน่ๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ปืนเองก็เช่นกันนะครับ เปิดถึงแปดสิบเนี่ย ถ้าปืนยังไม่ออกเนี่ย ได้ปืนแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็บอกนี้เลยชัวร์ๆไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เฉินซิงก็เหมือนกันนะครับ ในถ้าเกิดเป็นตู้ Special Limited ตัวนี้เนี่ย เหมือนกันคือเปิดถึงร้อยเนี่ยได้เฉินซิงชัวร์ๆนะครับ กับ อ่าเปิดถึงแปดสิบก็ได้คัมภีร์ป่ามาแน่นอนนะ แต่ถ้าเกิดเป็น Standard Limited ตัวนี้นะฮะ ความหมายของคำว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือไม่ใช่ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ความหมายถึงว่า rate drop นะครับ โอกาส drop ตัวหน้าตู้อย่างน้องวิทยาอย่างเงี้ยจะเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือลุ้นเอาครึ่งครึ่งว่ามีโอกาสได้น้องวิทยาหรือไม่ก็คือได้ห้าดาวตัวอื่น อ่าแต่ว่าการันตีจะเหลือแค่แปดสิบ ไอไอร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นคือการันตีร้อยนะ คือเปิดน้อยกว่าท่านเองนะครับ ปืนก็เช่นกันนะ ปืนเหลือการันตีหกสิบนะครับ แล้วก็ตู้เฉินซิงก็ก็เป็นแบบเดียวกันเช่นกันนะ เออ อันนี้ก็ ลองดูนะฮะว่าจะเอาลุ้นแบบประมาณไหนนะ อ่าผมก็ ไม่กล้าลุ้นไง เปิดจนหมดตัวเลย เปิดแบบ Special Limited Edition ไป โดนการันตีไป <laughs> น้ำตาจะไหล นะฮะ ก็สำหรับคลิปอัปเดตนะครับ ในรอบนี้มีประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็นคลิป เอ้ยไม่ใช่ จะเป็นอีเวนท์ที่แบบ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อืม ไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็อาจจะรอคอยนะครับ ในอีเวนต์หน้าก็อาจจะเป็นอีเวนต์ใหญ่นะ ก็มาพักบ้างนะครับ เพราะว่าอีเวนต์ใหญ่ติดกันรู้สึกจะสองอีเวนต์เลยนะครับ แอบตึงอยู่ นะ
任務が終わりましたら、
ก็แต่ว่า
一緒にお部屋で
Valkyrie คนใหม่ที่จัดมาให้เรานี่ผมน่าเล่นมากนะครับ
映画を見ませんか？
เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่า น่าเล่นเล่นสนุกนะเออเล่นสนุกเล่นง่ายด้วย คือจริงๆถ้าแบบไม่ได้ซีเรียสกับแบบรายละเอียดของของ skill อะ ไม่มีปัญหาเลย กด skill เล่นมันๆสบายๆไปเลยนะฮะนะ โอเคนะครับนะก็สำหรับคลิปอัปเดตคลิปนี้นะฮะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ต้องขออภัยด้วยที่ล่าช้าด้วยนะท่านผู้ชมนะ ครับยังไงก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมทิ้งไว้ใต้คลิปนะฮะ นะหรือว่ามีคอมเมนต์เพิ่มเติมก็คอมเมนต์เพิ่มเติมใต้คลิปไปได้เลยนะครับ หรือว่าถ้ามีคำถามทักเฟซกันเข้ามาก็ได้นะครับ นะ เฟซไม่เด้งถ้าตอบช้าต้องขออภัย เฟซมันไม่แจ้งเตือนอะนะฮะ โอเคนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบายฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ ขอให้สนุกกับ Snowbreak Containment Zone นะครับ เดี๋ยวยังไงติดตามคลิปรีวิวของน้องวิชากันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
もう少しお顔を近くで拝見できますか？触ってもいいですか？これは次の撮影で使う素材なので。